สวัสดีค่ะพบกับแอดมินเช่นเคยนะคะช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะแนวทางพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ เรามาดูย้อนหลังของวันที่15กันก่อนนะคะแอดมินให้เด่น4กับ5เนาะเข้าที่58ชุด เน้นไปนะคะรูด5เนาะแล้วก็รูด4 2 4บนไปนะคะสำหรับชุด VIP มา80ชุดเน้นนะคะ180แล้วก็ท่านใดตามต่อก็จะได้อีกเลขเจาะอีก45นะคะ วันนี้แอดมินทบให้สำหรับเมื่อวานแล้วเนาะ แนวทางเมื่อวานที่ให้มาวันนี้แทนนะคะแต่ แนวทางวันนี้ของวันที่15ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่ๆที่ตามก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางด้วยนะคะอย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญเพื่อเสริมโชคเสริมลาภกันด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่16กันต่อเลยค่ะแนวทางรัฐบาลไทยสรุปโค้งสุดท้ายแอดมินจะลงให้ พรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้กำลังคำนวณสูตรเจาะอยู่นะคะ จะได้เฮงๆปังๆกันนะ เด่นวันนี้อ๋อแอดมินลืมให้ดูนะคะว่าแนวสูตรรูดที่แอดมินให้เด่น9กับ8 1 0แล้วก็7กับ6นี่ไม่มานะคะสูตรนี้หลุดนะหลังจากที่เดินมายังไม่หลุดเพิ่งจะหลุดนะคะแต่สูตรนี้ก็ยังได้8เนาะแล้วก็สูตรวันถัดมาวันที่10 16นะคะ2กับ1นะแล้วก็5กับ4ค่ะนำไปรูดได้นะคะ หรือท่านใดอยากจับเลขเจาะ2ตัวก็นำไปจับสูตรที่แอดมินลงให้นะคะเป็น สูตรปักหลักเจาะ2ตัวเนาะนำไปใช้กันได้นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนำไปใช้อย่างระมัดระวังกันนะคะ เด่นวันนี้ สำหรับเด่นวันนี้ สักครู่นะคะ เด่น5กับ เด่น5กับ6ค่ะแอดมินให้เด่น5กับ6เด่นรูดนะแล้วก็เลขชุดจะไม่แยกแล้วนะคะจะรวมให้แล้วก็เน้นให้ทีเดียวเลยเนาะ เลขชุด56 52 53 54 57 62 63 64 67 23 24 27 34 47นะคะ ชุดเน้นวันนี้ สำหรับชุดเน้นอ๋อในทางชุด3ตัวที่ให้ ไม่เข้านะคะของวันที่15เนาะให้480กับ580มา180รอบ VIP ซะงั้นนะคะ ชุดเน้นสำหรับฮานอย ชุดเน้น56 57 5 52 47เหมือนจะลืมเขียน3 3 7เนาะ แอดมินลืมเขียน37นะคะ37 62 63โอเคค่ะ แล้วก็23เนาะ56 52 57 47 63 62 23นะคะชุดเน้นนะ พี่ๆนำไป จิ้มตัวเลขทั้งหมดนะคะแล้วก็เน้นที่ชุดเน้น ก็จะได้กำไรแล้วนะคะ ถึงจะจิ้มทั้งหมดแต่ก็ยังได้กำไรค่ะถึงไม่เยอะแต่ก็ถือว่าได้ค่ากับข้าวอยู่นะคะ แนวทางชุด3ตัวดูแนวทางชุด3ตัวก่อนนะคะ แนวทางชุด3ตัว ของวันที่16สรุปโค้งสุดท้ายแอดมินลงให้พรุ่งนี้นะคะน่าจะหลังจาก ลงฮานอยเสร็จแล้วเนาะ แนวทางชุด3ตัววันนี้5 6 2 5 6 3 5 6 4 5 6 7 6 2 3 6 2 4 6 2 7 2 3 4 2 3 7 2 4 7 3 4 7สักครู่นะคะ แอดมินลงให้เฉพาะชุดเด่นแล้วกันเนาะที่คัดไว้นะคะสำหรับเลขอื่น จะลงดีไหมมันจะเยอะเนาะ ถ้าสำหรับแอดมินชอบนะคะสำหรับในทางฮานอย3ตัวนะ แนวทาง3ตัวนะคะขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆหมั่นๆกันทุกๆท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ท่านใดยังไม่ติดตามกดติดตามด้านล่างขวามือได้นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางถัดไปนะขอให้เฮงๆกันเด้อพรุ่งนี้ก็ ให้มีโชคมีลาภกับแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ